สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ฟางมีรถกระบะสวยๆมารีวิวค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถกระบะใช้งานอยู่นะคะ สำหรับคันนี้ Toyota Revo สองจุดสี่ อี ปี สองพันสิบหก นะคะ ราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์นะคะ ใช้งานไปอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น กว่าโลเท่านั้นค่ะ ผ่อนสบายๆเลยนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ออกรถได้ทุกอาชีพเลยค่ะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะ ลูกค้าจะได้ไปพร้อมกับทะเบียน เจ็ด กไก่ทอฐาน หนึ่งเก้าสาม กรุงเทพมหานครค่ะ ไฟหน้านะคะ ได้เป็นไฟหน้า multi reflector มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ กระจังหน้านะคะ ได้เป็นสีดำเงานะคะ สวยๆแบบนี้เลย ตัดกับโครเมียมนะคะ ได้เป็นสีดำสี่ประตูเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับล้อแม็กขอบสิบเจ็ดนะคะ บันไดข้างสีดำ กระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยค่ะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะคะ แล้วก็ได้เป็นกระจกเดิมแท้นะคะ จากโรงงานนะคะ ทุกบานเลย เม็ดอาร์ตนะคะ ที่ประตูกลมๆสวยๆเลยค่ะ กระจกออโต้นะคะ หนึ่งบานค่ะ ปรับพับกระจกไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะ หัวน็อตตามซอกประตูนะคะ ไม่มีรอยถูกไขนะคะ ไม่มีขยับเลย มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เครื่องเล่น ซี ดี ยู เอส บี ค่ะ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ สามารถปรับโหมดขับขี่ได้สองโหมดนะคะ Eco Mode แล้วก็ Power Mode ค่ะ ภายในนะคะ ถือว่าไม่ช้ำเลยนะคะ สวยๆเลย ได้เป็นเบาะผ้านะคะ โทนสีเบจนะคะ เบาะผ้าก็ไม่มีรอยฉีกขาดใดๆเลยนะคะ ลูกค้าสวยๆเลย หัวน็อตตามซอกประตูนะคะ ไม่มีรอยถูกไขนะคะ ไม่มีขยับเลยค่ะ ราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใครที่กำลังมองหารถกระบะใช้งานอยู่นะคะ ลูกค้า รับประกันเลยคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สวยๆเลยนะคะ ภายในสวยๆเลย ไม่มีช้ำเลยค่ะ มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศเลยนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถกับทางเพชรยนต์ได้นะคะ ลูกค้า อ่า ในส่วนของกระบะไลเนอร์นะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ ไม่มีช้ำเช่นกัน อ่า ไฟท้ายนะคะ ได้เป็นไฟท้าย multi reflector นะคะ ลูกค้า ไฟท้ายใสๆเลย โลโก้ตัวอักษรนะคะ ติดอยู่ครบทุกตัว คันนี้ได้เป็นเซ็นเซอร์ถอยนะคะ ให้สองจุดด้วยค่ะ มาพร้อมเซ็นเซอร์ถอยนะคะ สองจุด ได้ไปพร้อมทะเบียน เจ็ดกไก่ทอฐานนะคะ หนึ่งเก้าสาม กรุงเทพมหานครค่ะ ใครที่กำลังมองหารถกระบะใช้งานอยู่นะคะ คันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลย กระจกเดิมแท้โรงงานนะคะ ทุกบานรับประกันโครงสร้างไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนนะคะ ลูกค้าภายในสีเบจนะคะ ภายในสวยๆไม่มีช้ำเลยนะคะคันนี้ มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง ห้า สาม เก้า สาม หก หก นะคะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ ฟางฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ฟางด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ